ก็โอเค สวัสดีทุกคนนะครับผมวันนี้ก็จะมาสอนโหลดตัวรันในมือถือนะครับ เป็นตัวรัน Delta X ตัวล่าสุดนั่นเองนะครับผม วิธีการเอ่อนะครับให้ทุกคนเลื่อนลงมาด้านล่างในเว็บของผมนะครับจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้เมนนะฮะให้ทุกคนกดคัดลอกลิงก์นะครับผมจริงๆในมือถือก็ทำได้เหมือนกันนะครับผมเพราะมันเป็นอันนี้ อันนี้ผมจะใช้จำลองนะครับ แอล ดี Player นะฮะ เข้า Google นะครับ จากนั้นก็วางลิงก์ที่ผมให้มานะครับผม เป็นหนึ่งนะอันนี้มันเหมือนจะบั๊กมั้งเพราะว่าตอนแรกผมเข้า Facebook แล้วมันบั๊ก อืมโอเคเอาใหม่เอาใหม่ อะไรวะวางใหม่นะครับ โอเคครับนี่แหละครับได้แล้วก็นี่นะครับใน MediaFire ที่ผมอัพไว้นะฮะให้ทุกคนกดดาวน์โหลดนะครับผม Delta นะฮะ โอเคครับจากนั้นกดดาวน์โหลดต่อไปเลย รอมันดาวน์โหลดเอ่อ ตัวรันสักครู่นะครับผม เดี๋ยวผมตัดไปตอนโหลดเสร็จแล้วกัน โอเคครับตอนนี้ดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับเป็นที่เรียบร้อย จากนั้นให้คนกดคลิกเข้าไปเลยนะครับแล้วก็กดติดตั้งเลย รอมันติดตั้งเสร็จสักครู่นะครับโอเคครับตอนนี้ติดตั้งเสร็จแล้วเดี๋ยวให้ทุกคนเข้าเกมแล้วก็ไปล็อกอินเลยนะครับเดี๋ยวผมอนุญาตตัดตอนล็อกอินไปเลยนะเจอกันในเกมนะครับ โอเคครับตอนนี้ผมเข้าเกมมาแล้วนะครับก็อาจจะ lag นิดหน่อยนะครับเพราะผมปรับเป็นเครื่องแบบเก่านะยังไม่ได้ปรับเป็นเครื่องใหม่อันนี้เครื่องเก่าอยู่ lag แค่ในนี้เลย ก็จากนั้นนะครับทุกคน ผมจะสอนวิธีการเอ่อเอา get key นะผมหรือว่าเอา key ของ Delta นั่นเอง วิธีการนะครับให้ทุกคนเอ่อกดตัวนี้นะครับผม ไอ recave อะไรอะ recave key นะครับกด copy เลยครับจากนั้นทำตามผมเลยนะ จากนั้นนะครับให้ทุกคนเอ่อเอาลิงก์ที่นั้นนะครับมาวางนะครับจริงๆเอาวางในโทรศัพท์ก็ได้นะฮะในมือถือก็ได้เหมือนกัน จากนั้นนะครับให้ทุกคนวางแล้วก็กด continue อันแรกอันบนสุดเลยนะครับ โอเคครับจากนั้นเนี่ยคนก๊อปลิงก์ข้างบนนะฮะ ก๊อปลิงก์เลยข้างบน เดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนไปใช้ใน แอล ดี Player ดีกว่านะครับผมเพราะว่าถ้าใช้ในนี้มันจะดูไม่เหมือนในในมือถือแล้วกันอันนี้มันจะแบบในคอมแต่ว่าก็ใช้เหมือนกันนะครับผม โอเคครับจากนั้นผมขออนุญาตเข้าไปใน Google นะฮะ จากนั้นที่ทุกคนกด Ctrl V เลยครับผมวาง โอเคครับมันก็จะได้ตัวนี้นะครับผม จากนั้นนะครับให้ทุกคนพิมพ์ตามผมนะครับ bypass city นะครับ bypass city โอเคครับนี่นะครับ กดเข้าไปเลยนะ จากนั้นให้ทุกคนอ่ะเอาลิงก์ที่เราคัดลอกเมื่อกี้นะครับมาวางในนี้ กด bypass ไปมันก็จะขึ้นโฆษณานิดหน่อยนะให้ทุกคนรีบปิดเลยนะไม่งั้นมันจะเด้งเข้าแอปอื่นเลยนะ โอเคครับจากนั้นมันจะขึ้นอย่างนี้นะครับรอตรวจสอบว่าเราเป็นหุ่นยนต์ไหม จากนั้นจะขึ้นอย่างนี้ครับอันนี้คือ get key เสร็จแล้วหรือว่าข้ามลิงก์นั้นเสร็จแล้ว โอเคครับกดเรื่อยๆเลยนะ นี่นะครับก็จะขึ้นนะครับ gateway to boot dot com รอสี่วินะครับ กด continue ต่อเลยอันนี้ก็ขึ้นโฆษณาก็อย่าลืมปิดนะฮะ continue นี่นะครับแล้วก็ได้ลิงก์คีย์มาแล้วนะครับ จากนั้นนะครับให้ทุกคนเข้ามาในเกมนะฮะโอ้หลุดนิดหนึ่งเดี๋ยวผมขออนุญาตเข้าเกมใหม่นะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็เข้ามาในเกมแล้วนะครับ จริงๆแล้วคือการที่เรา get key แล้วคือมันจะเอ่อทำให้มันเหมือนมันเชื่อมอยู่แล้วนะครับ เรา get key ก็คือเราสามารถใช้ได้เลย ไม่ต้องมาใส่คีย์นะครับ ไม่เหมือนเมื่อก่อน จากนั้นก็กดลงมาที่สองนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมยังไม่มีสคริปต์นะ ผมจะเอาสคริปต์ในเว็บของผมนะครับ นี่นะครับสคริปต์ map fish นะฮะ ก็คัดลอกมาเลย แล้วก็ไปที่สอง จากนั้นกดวางเลยนะครับ เอ่อ มันจะไม่ค่อยเห็นนะครับ เพราะว่าหน้าจอด้านหลังมันมืดนะฮะ จากนั้นให้กด execute นะครับผม เป็นการรันสคริปต์นะ โอเค สคริปต์ขึ้นแล้วนี่ไง โอเคครับ เครื่องจะค้างนิดหน่อยนะครับ เพราะว่ามันทำการรันสคริปต์อยู่นะ โอเคครับ จากนั้นนะคะให้ทุกคนกดอันนี้ออกไป นี่ครับ ก็ขึ้นสคริปต์แล้วนะครับ ก็ ใครสนใจอะไรก็สามารถบอกผมได้นะครับ ผมจะช่วยตอบทุกคอมเมนต์เลย ก็คลิปนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย